ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ MAX WOOD ครับ วันนี้ผมจะมาทำชั้นวางของนะครับ ใช้งานทั่วไปนะครับ จะเป็นรูปแบบยังไงนั้นนะครับ เชิญติดตามชมได้เลยครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับ ชั้นวางของนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube TikTok นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ ส่วนคลิปหน้านั้นจะมีอะไรนั้นนะครับ ก็คงต้องรอดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ